หาผิวหน้าว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหาผิวหน้ายังไงนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพื่อที่ ตัว ของหนูเองเนี่ยจะได้แนะนำลูกค้าถูกว่าลูกค้าเนี่ยควรจะใช้เป็นตัวไหนดีเนาะนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะ ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็ฝากกดแชร์เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆเนาะเวลาเราไลฟ์สดครั้งหน้าเนาะลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับการกดสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ เดี๋ยวเริ่มนะคะ เดี๋ยวเริ่มนะพี่ๆนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนเนาะพร้อมกันนะคะ อีกสักประมาณ1นาทีถ้วนพอเนาะลูกค้าขาเดี๋ยวรอให้พี่ๆเข้ามาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่ๆอย่าเพิ่งรีบออกไปไหนเนาะใครที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งรีบออกไปไหนนะคะ เข้ามา อยู่กันก่อนนะคะ อยู่กันก่อนอยู่กันรออีกสักประมาณ1นาทีถ้วนเนาะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มกันเลยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะคะ เนาะสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าเป็นฝ้าเนาะฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยนะคะ ลูกค้าแนะนำว่า ให้ลูกค้าค่ะ อยู่ดู ให้จบหรือจะแบบอยู่ดูสักประมาณ20นาทีก็ได้นะคะ อยู่ก่อนเพราะว่าหนูบอกได้เลยว่าวันนี้คือโปรดีโปรจึ้งสุดๆนะคะ ใครที่เคยเข้ามาดูแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่เคยกดสั่งซื้อวันนี้มาดูใหม่ได้นะคะเผื่อถูกใจอยากจะกดสั่งลูกค้า ค่อยกดสั่งวันนี้ก็ได้ หรือถ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้ายังไม่พร้อมนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน ถ้าสะดวกใจจะกดสั่งเนี่ยลูกค้าค่อยกดสั่งเนาะ นะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเนาะลูกค้าเนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงปัญหาฝ้ากันก่อนเนาะลูกค้าขาเนาะปัญหาฝ้านะคะ คือการเกิดฝ้าเนี่ยเกิดได้ยังไงนะคะ หรือว่าจะแบบฝ้าเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะคะ คนท้องเป็นฝ้าได้ไหมกันแดดสามารถป้องกันฝ้าได้ไหมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะคะ เนาะเริ่มกันเลยนะคะ การเกิดฝ้านะคะ เกิดจากกระบวนการหลายขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเม็ดสีในผิวหนังเนาะต่อไปนี้คือขบวนการที่อธิบายการเกิดฝ้านะคะหนึ่งเลยคือการกระตุ้นของแสงแดดหรือการสัมผัสของ UV นะคะ คือแสงแดดหรือแสง UV เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆเลยที่กระตุ้นให้เกิดฝ้าเพราะแสง UV เนี่ยทำให้ผิวหนังผลิตเมลานินมากขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดจุดด่างดำเนี่ยหรือว่าฝ้าเนี่ยได้ง่ายขึ้นบริเวณที่สัมผัส แสงแดดบ่อยๆเช่นบริเวณใบหน้านะคะหรือว่าโหนกแก้มหรือหน้าผากเนี่ยต่างๆเลยเนาะ2คือการกระตุ้นของฮอร์โมนนะคะในบางกรณีเนี่ย ฝ้าเนี่ยจะเกิดขึ้นมากในผู้หญิงที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเนาะเช่น คนตั้งครรภ์นะคะการใช้ยาคุมกำเนิดเนาะขอโทษทีค่ะยาคุมกำเนิดเนาะหรือภาวะที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอื่นๆเช่นโรคไขมันในเลือดสูงนะระดับฮอร์โมนที่มีเพิ่มขึ้นอาจจะกระตุ้นการผลิตเมลานินที่ผิวหนังมากขึ้นนั่นเองเนาะ3เลยคือการสร้างเมลานินนะคะเมลานินเนาะเป็นเม็ดสีที่ทำให้ผิวเนี่ย มีสีมันผลิตโดยเซลล์นะคะคือเซลล์สร้างเม็ดสีนี่แหละเมื่อเซลล์เหล่านี้ถูกกระตุ้นนะคะจากแสงแดดฮอร์โมนหรือว่าการระคายเคืองต่างๆเนี่ยมันอาจจะผลิตเมลานินมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมของเมลานินหรือการกระจายของเมลานินในผิวหรือการสร้างสื่อประสาทอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการเกิดฝ้าทั้งหมดนะคะลูกค้านะ ปัญหาของคนมีฝ้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะปัญหาของคนมีฝ้าเนี่ยคือการเป็นฝ้าเนี่ยหรือเรียกกันที่ว่าฝ้าผิวหนังเนี่ยมักจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสีผิวนะคะที่เกิดจากการผลิตเมลานินมากเกินไปในบางส่วนของผิวหนังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการ กับฝ้าเนี่ยคือรวมถึงการเกิดจุดด่างดำนะคะแล้วก็การกระทบจากแสงแดดเนาะการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนนะคะการใช้เครื่องสำอางที่ไม่เหมาะสมการดูแลผิวที่ไม่เหมาะสมหรือแบบปัญหาอารมณ์ทางจิตใจอันเนี้ยก็คือมีส่วนเหมือนกันเนาะ นะคะ การรักษาฝ้ามักจะเกี่ยวข้องกับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดการสร้างเมลานินเช่นครีมกันแดดเนาะครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะหรือการใช้ทางการรักษาทางแพทย์หรือเลเซอร์นะคะแล้วก็รักษาด้วยทางเคมีเนาะ นะคะ ก็อย่างที่หนูบอกเลยพี่ๆค่ะว่า ฝ้าเนี่ยสามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยไม่ใช่แค่เพียงแสงแดดที่มากระทบกับใบหน้าของเรานะคะคือฝ้าอาจจะเกิดได้จากทั้ง ฮอร์โมนเนาะแล้วก็ อารมณ์เนาะแล้วหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแบบ สารเคมีอะไรประมาณนี้นะคะที่รุนแรงแล้วก็การสูบบุหรี่เนาะอายุที่มากขึ้นหรือว่าพันธุกรรมนะคะอันนี้ก็มีส่วนหมดเลยสำหรับการเกิดฝ้าบนใบหน้านะคะของเรานะพี่ๆนะ ฝ้าโดยทั่วไปนะคะไม่สามารถหายไปเองได้นะคะลูกค้าค่ะนอกจากลูกค้าเนี่ยจะใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเข้มข้นหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฮโดรควิโนนหรือกรดผลไม้ AHA นั่นเองนะคะก็คือจะสามารถช่วยแบบลดการสร้างเมลานินไปได้แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคือฝ้านะคะไม่สามารถหายไปเองได้เนาะนะคะแล้วก็คือหนึ่งเลยแนะนำนะคะว่าถ้าใครที่เป็นฝ้าหรือแบบ ตากแดดเยอะๆเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้กันแดดไปเลยนะคะใช้กันแดดไปเลยเยอะๆนะคะลูกค้าขาเพื่อที่จะทำให้แบบว่าหน้าเราเนี่ยมันมีเกราะป้องกันจากแสงแดดเนาะเพื่อที่จะทำให้แบบว่าเวลาเราเจอแดดนะคะเราก็จะแบบไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นนะคะก็คือมั่นใจเนาะเวลาเราเจอแดดนะคะ แล้วก็ คำถามจากทางบ้านที่ถามกันเข้ามานะคะว่าครีมกันแดดเนี่ยสามารถ ป้องกันฝ้าหรือว่าลดฝ้าได้จริงไหมตอบได้ตรงนี้เลยนะคะว่าสามารถลดฝ้าได้จริงนะคะการทาครีมกันแดดเนี่ยช่วยลดฝ้าได้จริงค่ะเพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าหรือ จุดด่างดำบนใบหน้าหรือว่าฝ้าอ่อนๆนะคะก็คือเนื่องจากรังสีเนี่ยจะกระตุ้น การผลิตเมลานินนะคะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าได้มากขึ้นนะคะหากเราทาครีมกันแดดที่มี SPF นะคะหรือ PA ที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยป้องกันจากรังสี UV ได้นั่นเองนะคะ บางคนถามว่าพี่คะหนูเนี่ยทำงานอยู่ในร่มทำงานอยู่หน้าจอคอมตลอดเลยทำงาน work from home อยู่ที่บ้านค่ะทำกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือทำกับหน้าคอมทำไมหนูยังเป็นฝ้าคะ ตอบได้ตรงนี้เลยนะคะว่าฝ้าก็ไม่ได้เกิดแค่เราทำงานกลางแดดเนาะอย่างที่แจ้งเลยว่าฝ้าเกิดได้หลายปัจจัยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนะคะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนาะหรือว่าพันธุกรรมนะคะแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์บางชนิดนะคะหรือว่าการดูแลผิวที่ไม่เหมาะสมนะคะการใช้ครีมที่มีผลิตภัณฑ์ที่แบบรุนแรงเกินไปเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนทำให้เกิดฝ้าได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทำงานในร่มก็สามารถเกิดฝ้าได้นะคะไม่ใช่แค่เพียงทำงานกลางแจ้งกลางแดดเนาะ แล้วก็ทำงานในร่มก็อาจจะมีความเสี่ยงที่แบบว่าเนี่ยแสงไฟจากหน้าจอคอมนะคะหรือจะเป็นแสงไฟจากด้าน ข้างๆนะคะหรือจะเป็นแสงไฟแสง blue light นะคะจากหน้าจอคอมหน้าจอมือถือเนาะอันนี้ก็มีส่วนทำให้เกิดฝ้าได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับนะผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะก็มีมานำเสนอเหมือนเดิมเลยนะคะใครที่สนใจจะกดสั่งกดซื้อสินค้านะคะลูกค้า สามารถกดสั่งกดซื้อสินค้ากันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนาะนะคะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวครีมเกาหลีตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครีมเกาหลีนะคะจะช่วยในเรื่องฝ้าแดดนะคะฝ้าหนาฝ้าเลือดแล้วก็จุดด่างดำนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเราก็จะทำให้แบบผิวหน้าสว่างกระจ่างใสด้วยนะคะสำหรับตัวMiraku Miracle Whitening Cream นะคะจะช่วยลดการเกิดเม็ดสีเมลานินต้นตอของการเกิดฝ้านะคะ สลายฝ้ากระได้ดีนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะดอกบัวนะคะจะมีส่วนผสมของดอกบัวหิมะนะคะมีผสมดอกบัวหิมะเนาะจะช่วยในเรื่องของช่วยการฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะแล้วก็กระตุ้นการเกิดเซลล์ผิวใหม่นะคะที่แข็งแรงและสมบูรณ์ทำลายฝ้าเก่าด้วยนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของขิงนะคะจะช่วยต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยได้ดีช่วยยับยั้งการเกิดฝ้ากระได้นะคะสำหรับขิงเนาะ นะคะ1กระปุกนะคะ30 กรัมแบบนี้นะคะ1กระปุก30 กรัมแบบนี้ค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อสีขาวๆจะเป็น feel แบบเนื้อเต้าหู้นะคะจะแบบมีความเด้งๆนะคะมีความเด้งๆแล้วก็แบบทาง่ายนะคะลูกค้ามีกลิ่นหอมอ่อนๆเนาะนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะให้ดู เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้าสามารถทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะหรือถ้ามี night cream อยู่แล้วเนี่ยลูกค้าจะทากลางคืนก็ทากลางคืนได้เลยนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยลดฝ้าได้ดีเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้คือเขาจะเน้นไปในเรื่องฝ้าซะมากกว่านะคะเน้นฝ้าเลือดฝ้าหนาแล้วก็จุดด่างดำนะคะสำหรับตัวนี้เนาะนะคะเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีนะคะตัวนี้ผลิตแล้วก็นำเข้าจากเกาหลีโดยตรงนะคะ ก็คือเขาจะช่วยแบบทำให้หน้าเนี่ยสว่างกระจ่างใสลดฝ้านะคะคือใครที่แบบเป็นฝ้าหนาๆฝ้าแบบ มานานนับ10 ปีค่ะใช้ตัวไหนมาไม่หายใช้ตัวไหนมาไม่เห็นผลอยากให้ลูกค้าลองเปิดใจให้กับ Miraku ดูนะคะเพราะว่า Miraku เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเนาะที่ลดฝ้าแต่ว่าผิวหน้ายังคงความแข็งแรงอยู่นะคะแล้วก็ ตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของให้ผิวสว่างด้วยเนาะลูกค้านะคะใช้ไปก่อนใช้นะคะลูกค้าถ่ายรูปทิ้งไว้เลยแล้วก็หลังใช้ไปประมาณ7วันนะคะลูกค้าเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าเฮ้ยเนี่ยหน้าเราใช้ไป7วันแล้วหน้าเรามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมนะคะสำหรับการใช้ Miraku นะคะแต่แบบหนูบอกได้เลยว่า พี่ๆนะคะก็จะแบบ รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไปเลยว่าหน้าเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะคะสำหรับ คนที่เปิดใจใช้ Miraku เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถใช้ได้นานประมาณ2เดือนถึง3เดือนเลยนะคะสามารถใช้ได้ 2-3 เดือนเลยนะคะสำหรับกระปุกใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เขาเป็นสารสกัดที่แบบมีความเข้มข้นแล้วก็เป็นสารสกัดที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ